นางพัฒนันท์ วิบูลย์สิน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกศรี กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนจำปีศรีธาตุ การปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ร่วมกับคณะครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วางแผน และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดเป้าหมาย นโยบาย แนวทางดำเนินมาตรการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายร่วมกับการดำเนินการ จนเกิดระบบประกันคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ปกครอง ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูทุกท่าน ร่วมกัน พี แอล ซี ในการดำเนินงานจัดการศึกษา ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนการบริหารจัดการเรียนรู้ โดยนำนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ลงสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้บรรลุตามเป้าหมายดำเนินโครงการ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา นโยบาย และตามบันทึกข้อตกลงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต สอง มุ่งเน้นการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมแก่ผู้เรียน ควบคู่ไปกับความรู้สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อรองรับการประกันคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพการศึกษาจากภายนอก หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครู บุคลากร นำนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ลงสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง สถานศึกษาพอเพียง ได้บูรณาการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านกิจกรรมดังนี้ การออมทรัพย์ การปลูกพืชผักสวนครัว จุดเน้นที่ สอง พัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ได้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยตามแนวคิด ไฮสโคป จุดเน้นที่ สาม อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เพิ่มผลสัมฤทธิ์ ได้ทำกิจกรรมท้าพิสูจน์การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้น ป หนึ่งถึงสาม จัดกิจกรรมคิดเลขเป็นที่หน้าเสาธงตอนเช้า และที่ห้องเรียนตอนเช้า จุดเน้นที่ สี่ หก มิติคุณภาพ มิติที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ มิติที่ สอง การจัดการเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มิติที่ สาม การใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยี ได้ใช้สื่อและแหล่งการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม และเพียงพอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มิติที่ สี่ การวัดและการประเมินผล ให้มีการประเมินผลตามสภาพจริง และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มิติที่ ห้า การนิเทศภายใน ได้ใช้กระบวนการนิเทศภายในที่เป็นระบบ และมีความต่อเนื่อง นำผลการนิเทศภายในสถานศึกษาไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน มิติที่ หก การวิจัยในชั้นเรียน ครู บุคลากร ได้ทำวิจัยในชั้นเรียน และไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จุดเน้นที่ ห้า ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้บริหารจัดการโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นหลัก มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียน และช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจน มีการประสานงาน ขอการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ จุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ได้ปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สวยงาม สะอาด และปลอดภัย จุดเน้นที่ เจ็ด ระบบการประกันคุณภาพภายใน จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ แปด เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ เก้า การพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ ได้ส่งเสริมครูและบุคลากร พัฒนาตนเองตามแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan นำความรู้และประสบการณ์มาพัฒนางาน และประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้นำการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการบริหารงานจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในการจัดการศึกษา ครูและบุคลากรใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิผล หนึ่งจุดสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนจำปีศรีธาตุ สอง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา สาม นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆที่ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา ตอนที่ สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ศึกษากฎหมายการศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษา หมวดที่ว่าด้วยวินัยทางราชการจนเข้าใจ ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย และเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด ไม่เคยถูกว่ากล่าวตักเตือน ภาคทัณฑ์ หรือถูกดำเนินการวินัยแต่อย่างใด เป็นผู้มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพครู ได้ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ มีความรัก ความศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริตต่อวิชาชีพ รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ รักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม ตอนที่สาม ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ในการจัดการศึกษาปฐมวัย สอง ได้บูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตในการจัดการศึกษา สาม เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาปฐมวัยตามแนวคิดไฮสโคป ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม กล้าแสดงออก กล้าคิดกล้าทำ และรู้จักการวางแผนในการทำงาน ผลการปฏิบัติงานของนางพัทธนันท์ วิบูลย์สิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกศรี ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ